สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องสาวยโส Channel นะคะ แล้วก็สาวยโสแฟนเพจนะคะ สองช่องเลย และทีนี้วันนี้เราทำอะไรกิน จะมีหมูหมัก ใส่แป้งนะคะ แล้วก็จะทอดกินกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มแจ่ว อันนี้ก็จะเป็นไก่ ไก่นี้ก็หมักใส่แป้งเรียบร้อย รอทอด อันนี้หมู หมูสับ อันนี้ จะหมักไว้แล้วก็ตักใส่ถุงไว้ทำกับข้าวนะคะ หมักหมัก อันนี้ใส่ ใส่ผงชูรส แล้วก็ใส่ซอสซีอิ๊วขาวเรียบร้อย เดี๋ยวตำพริกกระเทียมรากผักชี พริกไม่มีรากผักชีกระเทียม แล้วก็พริกไทยมา ใส่แล้วก็คลุก แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งเนาะ แล้วก็นี่ไก่ทอดแล้ว อันนี้นะคะ หมักแล้วก็มาทอด ไก่ทอดนะคะ ก็จะทำน้ำจิ้ม ทำน้ำจิ้มแจ่วใส่หมู กินกับหมู หมูสามชั้นทอด อันนี้เราหมักไว้เรียบร้อย แต่ตอนนี้ทอดไก่ก่อน นะคะ เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งเนาะ นี่ตำ พริกไทย กระเทียม รากผักชีเรียบร้อย เราก็มาคลุก คลุกใส่ โอ้ยเป็นหวัด อันนี้นะ เดี๋ยวจะเอาหมูเด้ง หมูเด้งมาคลุกใส่อีกทีนึง หมูเด้งอยู่ในช่องฟิต เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเอาหมูเด้งออก เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาแพ็คกัน นี่ไก่เราทอดเสร็จแล้ว ก็จะเหลืองๆ สวย นี่ ทอดเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะเอาหมูลงนะคะ เดี๋ยวเอาหมูลงก่อนนะ นี่เอาหมูลงแล้ว เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มแจ่วกันนะคะ เดี๋ยวเราจะตัก ใส่ถุงไว้ทำอาหารนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่กล่อง ถ้าเราใส่กล่องไว้เยอะๆ มันก็ต้องเอาออกมาละลายทีนึง แล้วก็แบ่งใส่ถุง ประมาณนี้นะคะ ต่อครั้งหนึ่ง ถ้าเราเดี๋ยว นี่ประมาณนี้ ผัดครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งเราไม่ต้องใส่เยอะ จะได้เอาออกมาละลาย เพราะว่าจะเก็บใส่ช่องฟิตนะคะ ถ้าไม่เก็บใส่ช่องฟิต ตู้เย็น มันไม่ค่อยเย็น แล้วมันจะทำให้เสียง่าย ถ้าฟิตไว้แล้วมันจะง่าย โอ้ยเป็นหวัดนะคะ อากาศไม่ค่อยดี เป็นภูมิแพ้ นี่ ซื้อมาได้ สองถุง เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงนะคะ มาทำน้ำจิ้มแจ่วกันเด้อจ้าเด้อ อันนี้น้ำมะขามเปียกนะคะ ใส่ผงนัวลงไป ใส่พริกป่นลงไป สูตรใครก็สูตรใครเด้อ เออ ข้าวคั่ว น้ำปลา น้ำปลา มะนาว น้ำมะนาวลงไปเนี่ยจักหน่อย จะได้บัน เปรี้ยว ต้นหอมค่ะ โอ้ย เป็นหวัด เป็นกระซึดกระซัด ซีม พอดีแล้ว พอดีละ โอเค อร่อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วกับข้าวเราก็จะมี ทอดไก่ ทอดหมูสามชั้นนี่นะคะ น้ำจิ้มแจ่ว ต้มข่าไก่ตั้งแต่เมื่อวาน ส้มตำขาดบ่ได้ มีหนึ่งข้าวเหนียวพร้อมมื้อนี้ โอเค วันนี้ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงเด้อค่ะเนี่ย สองมื้อเลย สองมื้อเลยเช้าเที่ยง โอเค เดี๋ยวกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย